โอ้ เฮ้ เอาเฮ้เอาเฮ้ ครับเพื่อให้ ตัดสินบน การแสดงแก้บนนะครับ
ครับจากนี้เราจะขอ ฮัลโหล จากนี้เราจะขอสมมติว่าณที่นี้ คือกรุงพระนครลงกา พระประอักเอกพระมเหสี ฝ่ายซ้าย เจ้านางมณโฑ พร้อมด้วยมหาราชท้าวทศกัณฐ์มีถึง10 หน้า20 พัก ครอบครองกองแก้วกรุงพระนครลงกา มหาราชท้าวทศกัณฐ์รับบทบาทโดย ดาวร้ายช่าง ทวีศรี ขอชมนางเอกน้องมิ้นมินตรา ติดตามรับชมไปเรื่อยๆครับ
ปรางนา ทศเสียน ราชา สถิตเหนือมหา สิงหาพิมุข เอ่ย มนเทียน
เฮ้ย
เฮ นา มาตยา น้องเนีย นอบน้อมนอบเสียนพระองค์พรหมเมธเอ่ยอสุรา
เฮ้ย
ไงว่า10 นิ้วขอวันทยา เจ้าภาพเจ้าขา ยังมาขอวอนไว้ แม่คุณเอ๋ย หาลิวงศ์องค์ทศกัณฐ์ กุมพันคนพักเคยพำนักร่างกาย ยักษ์อยู่ ลงกาพระราชทาน เหล่าพงวงวานมีมากมาย วันหนึ่งเสด็จให้ว่าใครคาไปลักสีดาเมียพระรามมาไว้ มนุษย์ลามลักก็มาติดให้ว่ามาประชิดมาติดเวียงไทย องค์ยักษ์ไปต่อสู้ก็ถูกศัตรูมันฆ่าเสียตายยักษ์ยิ่งใหญ่พิชัยยุทธว่ามวลมนุษย์เก่งฤทธิไกร แม่บนท้อแม่โสภา ฟังพัสดานี่มาป้าใส บนโทน้อง
เจ้ามณโฑ ราชินี เอ๋ย เจ้ามณโฑ ราชินี ฟังสามีมาเอ่ยปราศัย ก็ด้วยสีดานวลอนง ที่พระองค์รักจากกลางไทย จึงเกิดเรื่องราวไม่ยังหยุด
เกิดเรื่องอะไรนะ
ทั้งยักษ์มนุษย์วานอนใหญ่ น้องบอกให้ส่งสีดาคืน ฉันให้ตามเชิญจึงไม่สนใจ โอ้ยถวายบังคมเพคะเสด็จพี่
สิ่งใดล้ำคำใดเลิศพรใดประเสริฐจงมีแด่เจ้ามณโฑ อัครราชินีแห่งกรุงลงกา พี่เอง ในนามแห่งมหาราชท้าวทศกัณฐ์มณโฑเจ้าเอ๋ย
เพคะเจ้าพี่
นับตั้งแต่พี่นำสีดามาไว้ศึกสงครามไม่ว่างเว้นแต่ละวัน มณโฑมีความเห็นประการใด จะช่วยผู้เป็นพัสดาบ้างน้อง
เจ้าพี่ก็รู้นะเพคะว่าศึกสงครามทั้งหมดนั้นเกิดด้วยพระควดีสีดาไฉนเลยละเพคะไม่นำนางส่งคืนแก่สามีของนางไป พระองค์เพคะ
ไม่มีทาง
ถ้าเช่นนั้นแล้วก็การศึกการสงครามน่ะมณโฑเองคงยุ่งไม่ได้พระองค์เพคะเคร่งเครียดมาก็มากแล้วมณโฑนะจัดนางสนมกำนันในจะมาลำถวาย
จัดนางสนม
ใช่แล้วเพคะ
มาไล่ลำถวาย
ถ้าเช่น
หน้าท้องพระโรงเถอะน้อง
ใช่แล้วเพคะ
รีบนำมาเลย
ถ้าเช่นนั้นแล้วหม่อมฉันนำเข้ามาเลยนะเพคะ
ในขณะนี้
เขามีนางสนม
นี่แหละครับมาตรฐานการแสดง ของโขนสดเกินร้อย ทองย้อยลูกหัวไผ่ ที่จัดมาให้ กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับในงานแก้บน ของย่านาคนะครับ ก็ขอให้ย่านาคนั้น จงช่วยอวยพรชัยให้กับคณะท่านเจ้าภาพนั้น มีแต่ความสุขความเจริญ ห่างไกล โรคภัยโควิดด้วยนะครับ
สวยถูกพระไทย ที่ทศกัณฐ์และเกินน้อง ลำชุดนี้ให้ตัดสินบาทค่าสินบน แม่ย่านาคพระโขนงไปเลย
ชอบไหมเพคะพระองค์
ถูกพระทัยพี่และเกิดน้อง มนโทเจ้าเอ๋ย การไล่ลำครั้งนี้ บวงสรวงต่อเหล่าเทพดาฟ้าดินทั้งหลายอีกทั้งแจ้งให้แม่ย่านาคเลยรับรู้ตัดสินบาทคาดสินบน
คุณผู้ชมครับบัดเดี๋ยวนี้ ภาวนาศูนย์ ทหารหน้าด่าน ขึ้นกราบทูลมหาราชท้าวทศกัณฐ์
ถวายบังคมพะยะค่ะ
เจริญสุขเถิดมีสิ่งหนึ่งประการใดจงเร่งแจ้งแถลงกูท้าวทศกัณฐ์มา
ขอเดชะที่ทรงโปรดอาจยาโทษมิพ้นเกล้าบัดนี้กองทัพพระรามกับสวาวานอนยกทัพประชิดติดลงกาแล้วพะยะค่ะ
เป็นความจริงนะ
เป็นความจริงพะยะค่ะ